วันนี้นะคะน้องมดก็พามาตัดต้นกล้วยให้น้องไก่กันอีกแล้วค่ะ ต้นกล้วยต้นนี้นะคะ มีเครือกล้วยแก่แล้วค่ะ ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะ
ตัดเสร็จนะคะ ไม่รู้จะแบกกลับไปไหวหรือเปล่านะคะอื่นก็ทำกันตัดเครือกล้วยก่อนนะคะ
ก่อนคะ
แล้วก็ตัดยอดเอาใบไปทิ้งนะคะ
แล้ว
แล้วก็ทำกันตัดเป็นสองท่อนนะคะ เพราะว่าลำต้นใหญ่มากเลยค่ะเดี๋ยวทำกันแบกครึ่งแรกไปก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ยกเครือกล้วยไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็กลับมาแบกท่อนที่สองนะคะ
ค่ะ
น้องมดมีเครื่องสับแล้วนะคะ น้องไก่ก็จะได้กินหญ้าหวานแล้วก็กล้วยสับเป็นประจำเลยนะคะ แบกกลับมาไว้ข้างฟาร์มก่อนนะคะ เพราะว่าน้องไก่กินอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวสับให้กินมื้อหน้านะคะแวะมาให้อาหารน้องกบกันหน่อยนะคะ
แล้วคะ
ตอนนี้ตัวใหญ่มากแล้ว ให้อาหารน้องกบเสร็จก็ไปเก็บไข่ไก่กันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
น้องไก่ไข่ไว้ให้สะอาดเลยค่ะ เวลาเก็บไข่ไก่เยอะๆนะคะ น้องมดต้องระวังหน่อยนะคะ ถ้าหลุดมือไปคือแตกเลย น้องมดทำไข่แตกบ่อยมากเลยภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ทำค่ะ
ก็จะกลับไปอาบน้ำแปรงฟันใช้ยาสีฟันขิงๆหมดหลอดเลยค่ะดีนะคะ
ค่ะ
มีหลอดสำรองไว้ด้วย แกะหลอดใหม่ใช้เลยยาสีฟันขิงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยลดกลิ่นปากค่ะ ฟันแข็งแรงนะคะ เพราะมีฟลูออไรด์สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ค่ะช่วยให้ฟันขาวสะอาด
ค่ะ
ลมหายใจสดชื่นเลยอาการเจ็บเหงือกปัญหาในช่องปากด้วยค่ะ
ลดค่ะ